ยังมีแต่ผักอีเลิศ
ความจำเต็มแล้วหนึ่งพี่น้อง
ไล่ไข่ย่อย
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
กินโลดพี่น้องเลย
เอ้ยมึงเนี่ยลูกร้านมึงน่ะป้อนหมูป้อนมาป้อนแมว
โอ้
ได้ว่าพี่น้อง
อีแม่เลย อันนี้ลูกนี่
จับบ่าจับบือไปเร็ว ไปมากินไหมลูกกินมา กินมา ไปลูกลูก ก้มอีกเลยก่อนไปกินได้ไหม ขนม นมจิ เอาขึ้น เอาขึ้นกันไหม
เปิดกันจ่องมาจืด
ซ้ายเอาตำมะฮุงมา
ใหญ่ไม่ได้ไปยุบนะอะไรคือว่าอยากเอา
กันโฆษณาทีมงานสร้างหัวหน้า มันบ่แล้วง่ายหรอกกันแน่นี่ มากันแนวกินมากัน
เฮ้ย
ตีกันระบาดแทงยกที่หนึ่งเอ้า
โทรศัพท์อีกตุ๊กยังเลย
กี่ขาแม่มึงก็กี่
ขาโลดหน้าดำกับหน้าแดง
มาสัญญาก่อน
มึงน่ะเป็นธรรมดานะ
กล้วยเงาเลยสิมีกล้วยเงา น้องกับลายแล้วกัน
บ่ลูกกินได้ไหม
มือนะซอน กระดำ ปลานะกระโดดป๊อบ ป๊อบ
ว่าจะป้าสอนนะป้าถือป้า ก็บ่ได้ปล่อยเด้อ
ปลาในน้องลูกกลมนะ กระโดดข้ามหัวตำนาตันตา โอ้ปลาละลาย
มานั่งกินเพียมามานั่งบักตุ่นน้ำนอกมา
สดในน้ำมันน่ะพูตังเรื่องอยู่นะ
ผมขอมันยาว
แว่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 
กระปุ่นมีบ่
นี่ขนม
ประเทศ ซื้อขนมเป็นร้านกินเอง
อยู่ป่ะ
ไปซื้อเบิ่งเงินก่อนจังหวะน่ะจังหวะทางมาตรงตัว
ขนมมดๆเลย
เอายัง
อยากได้ ไปพาไปเบิ่งไง
ขนมทางมาน้องอ้วนนี่แหละเจ้าก็ตอบนะติ
ขอเงินนำประเทศดิลูกแม่บ่ได้ถือเงินมา อีร้อยเสียยัง
นี่นะ
ถุงเท่าไหร่อันนี้
เบิดนี่
อันนี้บ่อันนี้ 10 บาทอันนี้อะไร
มักม่วงบอย
10 บาท ก้อนหนึ่ง2 บาท
อีร้อยเสียยัง
เพิ่มใช้เงิน2 บาทมาก้อนเดียวดิ
กินแล้วก็จะซื้อ
เอ้าเข้าป่า ใช่ละเอาแล้ว ปาดให้ได้ขนมหน่อย
เอาขนมยัง
นี่ขนมไข่
อันละ10 บาท
อันหนึ่ง
อีก
มีทั้งเบิดหา
ไข่เขา
บ่ให้จ่ายห้อง
แถมเนี่ย
เห็นทั้งหมดได้
ได้แถมเนี่ยแถมเนี่ย
งานแหละจังไหลกัน
เอ้า
เอาลงที่ลึก
เฮ้ย กากระปุ่นดิ ให้ไป
ทากระปุ้นให้แล้วนำ
คือจ่าย
กระปุ้น
โอ้ยใจอย่าเอานะนะคะขนมขนิมนะอยากหวาน โอ้ย
สั่งว่าเนาะปากมัน
คือบ่จ่ายเราจ่ายไปถึงวังใดถึงหนึ่งแล้ว
นี่ก็บ่จอดนั่นโดยตลาด จูเหยียบไปละมา มาทำไม เอา
กินน้ำจับโอ้ยเอาขนมให้เขา
เอาซื้อมือแล้วก็แพ้หมดจ้า
ใจละลาย มือหนามาใหม่เด้อ
มากูมือเลย
ขนม
เออกูมือคนก็เต็มกูมืออยู่นี่นะ
แม่กูมือก็ได้เด้อบ้ามือแม่ก็ได้
เบิ้งของแถม
มาแม่รถ
เมื่อเมื่อผมไม่ไป มาย่าแล้ว
เหนียวเหนียวปันตี ลูกกลมแซ่บอยู่บ่แซ่บแล้วบ่แซ่บมื้อหน้าบ่ตำให้ไปกิน
ตำกูมือก็ได้
เปลือง
ตำนิดหน่อย
ลูกนั่งกัน
ตำนิดหน่อยยังมาย่อย
ต้มไก่
สองคนก็มาผมมาอยู่ข้างหลัง
กินน้ำอยู่อย่างงี้คือว่าปฏิโต๊ดออกมามันก็โห
นับแปดก็
จะมายามไหนเอาประคอมาเปลี่ยนโลดตะกลมมันจะอยากนูใหญ่เหรอนะ
ได้หนูมาให้ดิ
เออกบบ่ลุงกลม
กลมกบ
ขาแรงจังน่ะจะสิได้เมียค่ะเมียอยู่
บ่ได้
กินอยู่บนมือบนเว้น
บ่ได้ก็อยากว่าให้แต่ได้กิน
เป็นห่วงลูกห่วงเมียบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้สน
ตลาดเอ้ยพังเอาเด้อปลา
เดี๋ยวอันเดี๋ยวป้าจะเมื่อบอกอีกละมันต้องบอกแล้วมันเบิ่งโทรศัพท์ด้วยมันเบิ่งกินอยู่
อีหล่าเอ้ยพวงเมื่อแพ้มึงแล้วนี่
เมื่อมาแรกมันไปแท่งเขาถิ่มอยู่บ่
ว่าเป็นจะสร้าง
บ่ได้แท่งจะหึงเลยถาม
เมื่อพอ
บ่ได้แท่งจะหึงแล้ว
แท็กซี่
เมื่อมาแรกมันไม่ให้ครับมันไม่แท่งเขาถิ่ม
เมียอยู่
พอกินเลิกก่อนหนึ่ง
บ่ไปเอาเถอะ
ขนมกับกินเจ้ากระจายที่ครบ2 บาทขอให้เจ้าฮันนี่
แทงกันแล้ว
โอ้ยเอาขนมมาให้แม่กินนะลูก
2 บาทเก็บอันนี้นะจ่าย
ขอบใจเด้อ
ยังก็อยากกระปุดเลยป่ะ กระปุดงาม
ขนมจะแซ่บบ่กิน
ขอบใจเด้อ
ขนมจะแซ่บบ่เลยจะกิน
อยากเที่ยวมั้ง เอาเงินมา
แซ่บไงง่องท่านผู้ชมเอ๋ย
เส้นน้อยเนาะบุญขึ้นมา
ผักเลยเจนปุ่นนะ
กูเจ๊สิใจซื้อ
เอาไปหนึ่งจังหน่อยสอง
ลุงตาเราเพียนสอนเราพูดง่ายๆ เออลงจับลงนะ
เขาลงโทษเรา เราลืมมือ
ลงโทษมาตรการ บ่ได้กินข้าวเช้าอีกเลยมาเช้าของเองเอาขึ้นไปเลย
กินแล้วเรากินแล้ว
เรากินแล้วเราก็มาแล้ววะ
ของเราบ่ได้คิดว่าเราสิมาเห็นงาน
แล้วเพิ่นบ่ได้กินนั่นนี่ ของลืมเลย
เขามาจะขึ้นเฮือนนี่นุ่นบอกกันแม่แหละให้มาบอกเพื่อนนึกว่าซั่นไปลืมว่าจะเจออยู่แต่แย่งัวแย่กล้วยกุบอยู่เนี่ย ก็ลืมมัน ถ้าบ่ได้ลืม
แม่ติ้งหาเลย
เราว่ามื้อสามคำ
เนี่ยสะขนมนะโอ้ยแต่มึงด้วยเนาะ
บ่ได้มีหนึ่งหรอก
มีเฮ้ยผู้ซื้อได้
โอ้ยผู้เขารวยนะนั่ง
อันนั้นผู้แจกอันนั้นแมวยันหมาเฮ้ย
เฮ้ยพี่น้องเขารวย
แล้วแมวยันหมาเฮ้ย
ยายอยู่ มาเล่นกับเฮาลูกเล่นจะกิน
ตัวเองตำตัวเองเพชร
มันเผ็ดเกินเห็นว่าจ้ะ
มาพริกหาป่นมาพริกดิบเด้ มาเพชรมันกับบ่แซ่บ
มันมันสมแห้งมันงามมันก็ใส่ แต่มันก็บ่นี่
โอ้ยเนาะมา อีตาเลยเนาะ
ยักมาแล้วมึงอ่ะอันนั้นน่ะ เป็นนักว่าน่ะมึงอะไรอีเหย้าน่ะยังวะ
เห็นขึ้นมาแต่นี่บ่เห็นลุกขึ้นมา
มันคือข้างอุ้มลูกแม่
มันย่างดูเลยมันสิเอ้าขนาดเข่งน้อยนะเก็บ15 บาทเลย
เจ๊งอย่าง มาแต่ เดี๋ยวมาละเนาะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ลายคุณลายเปีย
เทวดาเอ้ย
เป็นยัง
ว่าเห็นเปื้อนนะเธอสิได้อีตี
ไปกินกันแหละพี่น้องเว้ยกินแล้วกินกัน
สาม
แม่นเลยจริงเนาะ
ไปแล้วน้องน่ะ
ใช่ไหม
น้องน่ะ
เอายังขาวตา
ไปเลยแล้ว เออบ่ได้แล้วกันนั่น
น่ะบ่เคยไปดอกทางน้องน่ะ
ป้าผู้อาบน้ำป้ายผมผู้
มาแล้วมาไหวพี่เด้อลูกน้องเล่น
น้องไก่
น้องไก่
มันก็ชอบมาใส่ให้นั่นมันก็เบี้ยหัวเทียงไป ดูว่าได้เด้อขนาดเท่น
เปลี่ยนคิวกันกิน
อันนี้แกนแกเอะเอะเอะ
หามือใส่
หากันไปผู้เดียวอะไรก็บาย
งั้นเบิดคุณขอตำลัง ห้างอยู่กับกระปุ่น
เผ็ดมันแช่อยู่มันหักเผ็ด
มันบริเพชรนะ เนาะใช่แดะ เออไปแม่เคยหามาคุง
หามากล้วย
หามากล้วย เอ้า
เอาแบบต้ม
คนนั้น คนนั้น
กับมันเห็ดเขา
ไอ้ทินได้กินหรือเปล่า
ไปจนกินเบิด
เออ
ยืมในเด้อรถนี่
ยืม
บอกว่าบักหลาจืดเนาะ
บ่
โอ้อีหยังตกมันน่ะมันผูกคักๆเลยเออมันตก
โอ้ครับเลย
เราเก็บไว้ในสวน
คอยคิดว่าพี่ไอ้คอยคิดว่ามันไม่ถั่วธรรมดานะมันมาต้มว่ามันของไม่ถั่วนิดหน่อย
นั่นตัวเสียนี่
ต้องมาเป็นคืนพุ่น
น้อยมาไว้เนาะตื่นมาก็ต้มเนาะ
เอ็นที่ได้มือไอ้ที่เมื่อน่ะเขาบ่ได้กินค่ะ
มันมาไปซื้อขนมมาให้ลูก
ขอดำกระหินแต่น้ำตักลงไปให้กินค่ะ
เอ้ยมาเห็นกินแต่นะ
โอ้ย
ห้องบักต้น
โอ้ย รถใหญ่มาเลย
ให้กินบ่
บ่น้อยมาเลย
ฮะ
แบ่งมาให้อยู่
เออ
ขี่เบาๆ แน่สู
อ้าว
บ่
ผิดอีกแล้ว ก็ขี่แต่หนทางหลวงพุ้นล่ะ
ว้าย บ่พูดใส่หนทางอยู่ได๋
อ้าว มันก็สุดนัก
เจ้าที่มันนั่นกับหมู่เลย มันมีกล้องวงจรบ่
เออ ถ้ารถกะหัวก็มีผู้เดียวแล้วคนนั้นน่ะ
ก็สิมีสู้แล้วมาเปิดโปงกู
ไม่ได้เปิดแล้ว เปิดคลิปอยู่นี่นะ
ตั้งห้านช่างพร้อม
<coughs> เสียสิ้นไปเฮียนช่างอยู่
ไป
ไป ไปเลย กี้ กี้ เฮีย กี้ เฮีย บักอีหล่าเนี่ยกว่า เลย เฮ้ย คนยังก็เป็นตาซ่างแท้ ขุด เขาเอิ้นขุดหยัง ขุดคานบ่ ขุดเลิกปานนี้บ่ ตีนผู้ใดมาหล่มไว้แทน หัวหน้ากำลังสิมา
มาแต่ก็มากวะ
โทรมาถามว่าเขาขุดฮอดไสละน้อยเหรอ
อันบ่โทรก็ว่าโทร
อันนี้แหละ กันมีเบอร์กับลาว แบบนั้นพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
เดี๋ยวให้ฮ้านแล้วก่อน ก่อนจะเขียน ก่อนจะซื้อป้ายว่าห้ามเบิ้ลรถเสียงดัง
เขาพูดอย่างอยู่ฮ้าน
มันจะเบิ้ลได้กระซ่างมันให้มันมาเบิ้ลแถวนี้
เขาจะตั้งเตือนอยู่ได้ดิ